หนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันดีใจที่ได้เจอนะคะคิดถึงทุกๆคนมากๆเลย
สวัสดีครับผม
วันนี้ได้มาเยือนพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวให้ last one แนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนๆที่มารอกันตั้งแต่ตีสี่นิดนึง
อ่า Can we be your last one? สวัสดีครับพวกเรา Last one ครับ
ยังต้องแนะนำตัวกันอยู่ไหม
ได้ครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะอ๋อ
สวัสดีครับต้าอู่ครับ
สวัสดีครับผมเจเลอร์ครับ
สวัสดีครับไดมอนด์ครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อครับ
สวัสดีครับออฟโรดครับ
อ่ะกรี๊ดกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพูดคุยกับคุณไนท์ก็ดีกว่า ต้องถามพี่ไนท์คุณไนท์ค่ะทำไมถึงต้อง
ได้ค่ะ
เป็น last one ให้มาร่วมเปิดตัวในงานครั้งนี้ของเรา
เออ ได้เลยเราแอบรู้มาว่าทั้งห้าหนุ่มนี้นะคะ ก็คือเป็น เอฟ ซี ของ Blackpink เป็น Blink เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วมีความพิเศษคือเหมือนมีหนึ่งในนี้เป็นแบบแฟน
อ๋อ
โอริโอตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะไม่แน่ใจ
โอ้ อุ๊ยงั้น ขอเบิกตัวเลยค่ะ ขอเบิกตัวใครเอ่ยที่เป็นแฟนคลับอ่า
ผมครับ อ่า
ไหนบอกซิเรื่องราว
ขอเสียงกรี๊ดให้เขาหน่อยเร็ว
อ่ะกินหน่อยกินหน่อย
นี่ต้องบอกว่าผมเกิดมาผมก็รู้จักโอริโอเลยนะครับ
อืม
อันนี้พูดจริงๆนะฮะ แล้วผมจะต้องบอกเลยว่าโอริโอเนี่ยอยู่คู่กับผมตั้งแต่เด็กจนถึงตอนผมเข้ากรมยังต้องอยู่กับโอริโอเลย
เล่าให้ฟังได้ไหม
คือ
โอเค
อย่างที่บอกไว้ว่า ถ้าใครอยู่เป็นแฟนคลับจะรู้ว่าผมแอบเอาขนมเข้าไปกินนะฮะ
<laughs>
โอริโอนี่เป็นของ rare item เลยผมจะบอกให้
ทุกคนแย่งกันเลยใช่ไหมในนั้นอ่ะ
ใช่ครับ แล้วคืออ่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราก็เห็นตามโฆษณาเนาะแล้วก็แบบคือด้วยความที่มันไม่ต้องเห็นตามโฆษณาหรอกเราแค่ไปชิมมันก็ติดใจแล้วฮะ
อ่าบิดชิมครีมจุ่ม
แล้วก็
ใช
นม
ใช่
่บิชิครีมจุ่มนม
แล้วเหมือนแบบเป็นเทเลพาธีคือเราก็ไปจุ่มนมจริงๆนะ เราก็ไปหาแก้วมาจุ่มจริงๆตอน
จุ่มนมจริง
ใช่
เด็กๆอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกคิดว่ามันมันจุ่มนมไม่ได้ด้วยนะ
เอ้ย เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะ พอเราตอนเด็กเราไม่เชื่อไง
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เออพอเราไปจุ่มนมมันก็เลยอร่อย
อ่าจริงๆกินเฉยๆก็อร่อยอยู่แล้วจะบอกให้
โอ้อร่อยขึ้น ใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วใครที่เป็นเมนแบบ Blackpink มีใครบ้างคะ
ผมครับผม
โอ้ยรีบรับไวมากเลย
มีสองคนเลยจริงๆทุกคนเป็นแฟนคลับแบบนี้หมดแต่ว่าถ้าแบบเป็นแบบตัวยงอะไรก็อาจจะมีผมมีต้าอู่อะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
เออ อ่าอ่า อ่าวันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีใครไปคอนเสิร์ตด้วยกันไหมฮะโอเคมีเยอะอยู่
โอ้โห
นะฮะ
เออเออเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องเป็น
ครับผมครับ
last one เท่านั้น
ใช่แล้ว
Oreo Blackpink
ด้านหลัง
ได้ลูก ได้อีก เก่งมากเขามารอนานแล้วให้เขากรีดต้องให้เขากรีดอ๋อคิดถึงใช่ไหม
Energy เยอะ
เออ ค่ะ แล้วคุณไนซ์มีอะไรเพิ่มเติมกับ LAZ one อีกไหมคะ
จริงๆก็เอ่อขอขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เอ่อมาร่วมกันในวันนี้เนอะอยากอยากถามนิดนึงว่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้ Oreo Blackpink นะคะ
สวยมากครับ จริงชอบ
เอ็ม ซี เหรอหรืออะไรอะไรสวย
คุณไนซ์ค่ะตอบ
บรรยากาศมันสวยแบบ stage ด้วยสีด้วยอะไรเนี่ยครับมันสวยมากจริงๆครับผม
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่มากๆฮะแล้วก็นี่น่ารักมากแบบเข้ามาถึงแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง first impression ของพวกเรา แล้วก็รวมถึงแบบเวทีต่างๆ แล้วก็บูธต่างๆด้วยฮะแบบสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
ครับผมก็สำหรับเจลนะฮะแฟนคลับแบล็คพิงก็วันนี้ได้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในร่วมกิจกรรมเดียวกันกับแบล็คพิงก็ดีใจมากๆนะครับผมก็เห็นตอนโชว์เราก็จะเห็นหน้าสี่คนอยู่ตรงนี้
เหมือนเหมือนเมนมาดูเราอยู่
ได้ได้มาร้องเพลงในแบบว่าแบรนด์ขนมที่เราชอบ ในบรรยากาศที่เราชอบมีแฟนๆที่เรารักอ่าแล้วก็เป็นศิลปินที่เราชอบด้วยแล้วก็คือบรรยากาศมันก็เลยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
ครับผม
ครับผมแล้วเราตอนนี้นะครับเรามีคุกกี้สีชมพูที่เราเพิ่ง launch ใหม่ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ทานบ้างหรือยังครับ
อันกันหรือยัง
แล้วมีใครที่ยังไม่ได้ทานบ้างเอ่ย
มีมีผมทานแล้ว
ก็ยังไม่ได้ทาน
เพราะฉะนั้นนะครับทางด้านหลังนะครับ เตรียมโอริโอคุกกี้สีชมพูเลยครับผม
กันสดๆตรงนี้เลย
ทานกันสดๆเลยนะครับตรงนี้
มีเผื่อพิธีกรไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยกินปกติจะกินแบบว่าที่มันเป็นสีดำอ่านี่ไม่เคยเป็นครั้งแรกเลย
กินได้เลย
ชิมได้เลยใช่ไหมครับ
นี่ไงต้องชิมแบบฟินนี่หูนี่เขากดจริง
ฟรีวันนี้ไม่มีสุ่มนมนะ
เออชิมครีมกินเลย บอกอธิบายหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้เคี้ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวให้เคี้ยวก่อนแล้วเดี๋ยวอยากให้อธิบายว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ให้เวลาเราให้เวลา
ให้เวลาเบิกน้ำเปล่าให้น้องๆหน่อยได้ไหมคะพี่ดาวบังหนูไหมลูกน้องอยู่ไหน
อย่าซูมฟันนะครับ
มันเป็นเอาจริงๆมันเป็นความสนุกของ Oreo เหมือนกันนะเวลาทานอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทานลงไปแล้ว
อร่อยครับอร่อยมากครับโดยตัวครีมเนี่ยคือเจเป็นคนที่ชอบแบบช็อกโกแลตโกโก้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย ใช่ แล้วก็ตัวแบบตัวแครกเกอร์มันมีความแบบมีความเป็นสตรอเบอรี่เบาๆอะไรอย่างนี้
โอ้
สีน่ารักชอบชอบสีที่สุดละไม่ใช่อะไรชอบสีมาก
เออแบล็คพิงด้วยเนาะเออค่ะเรียกว่าเป็นงานที่กินโชว์กันบนเวทีเลยทีเดียวนะคะ
อร่อยครับ อร่อย อร่อยมันอร่อยไม่แพ้สีที่เป็นแบบขาวดำ original เลย
ใช่
คือตอนแรกคิดว่าช็อกโกแลตมันอาจจะแบบ เอ๊ะ มันจะไส้มันจะขมๆหรือเปล่า แต่ว่ากลายเป็นว่าอันนี้มันอร่อยนะ หวานแบบหวานไม่มาก ต้องลองกินอยากกินไหมครับ อยากไหมครับ ฝั่งนู้นอยากไหมฮะอ่าอย่าลืมเรามีที่ตู้เต่าบินมากดกันด้วยนะครับ
เออ เอาจริงถ้ามีเขาพิธีกรไม่ต้องก็ได้นะเนี่ยเขาทำงานได้เลยอะ
ให้ด้วย
เก่งมาก
โพสต์ลง Twitter ด้วยว่าอยากได้โอริโอ
ใช่ครับ
supply หนึ่ ปีเต็ม
อุ้ย
ไม่แน่ใจว่าแฟนคลับซื้อล่วงหน้าไปก่อนกว่าก่อน Oreo หรือเปล่าครับ
food support หน่อย food support หน่อย เออ
แอบแอบไปส่งใน Twitter มา
คืออยากกินจริง อันนี้คืออยากกินจริง ผมเอาวางไว้ทุก streaming live เลยฮะ
อ่า
เออ เจ๋งมากนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทาง LAZ one ฝากอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ก็เลยนะครับผมฝากพวกเรา LAZ one นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ต้องขอบคุณทาง Oreo ด้วยนะครับผมวันนี้ที่อ่าเชิญพวกเรามานะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมอยู่ในงานนี้ครับผม
แล้วก็ฝากขอบคุณแทนแฟนๆ ของ Blackpink ด้วย เพราะว่าเห็นว่าถ้าได้ซื้อเนี่ย เราจะได้การ์ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช
สะสมการ์ดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับ
่
Blackpink นะก็สามารถซื้อไปเพื่อร่วมสะสมการ์ดได้ นอกจากนี้นี่ยังเป็นได้แบบรสชาติอร่อยๆ อีกด้วยนะครับ ก็ฝาก Oreo แล้วก็พวกเรา LAZ one ทั้งห้าคนด้วยนะครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ LAZ one มากๆ